ณอุดโมอุด เสืออ้วนแคล้วคลาดด้วยตะกรุดหลวงพ่อโมแม้แต่ขุนพันธ์ยังตะลึงในปีพุทธศักราช 2489 ขุนพันธรักษ์ท่านย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทได้ปะทะปราบปรามเสือร้ายหลายคน เช่นเสือฝ้ายเสือย่องเสือผ่อนเสือครึ้มเสือปลั่งเสือใบเสือดำเสือไหวเสือเฮสวนกรมตำรวจได้พิจารณาเห็นว่าผู้ร้ายในเขตจังหวัดชัยนาทและสุพรรณบุรีชุกชุมมากขึ้นทุกวันยากแก่การปราบปรามให้หมดสิ้น จึงได้ตั้งกองปราบพิเศษขึ้นโดยคัดเลือกเอาเฉพาะนายตำรวจที่มีฝีมือในการปราบปราม รวมได้1กองพัน โดยแต่งตั้งให้พันตำรวจตรีสวัสดิ์กันเขต เป็นผู้อำนวยการกองปราบ และพตเต่าต่อเต่าคุณภัทรรักษ์ราชเดช เป็นรองผู้อำนวยการกองปราบพิเศษ ได้ประชุมนายตำรวจที่กรุงเทพ เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2489 เพื่อวางแผนจับเสือฝ้ายแต่ล้มเหลวรู้ตัวเสียก่อนขุนพันธ์ได้รับคำสั่งด่วน ให้สกัดบรรดาเสือที่จะแตกแถวพากันเข้ามาในจังหวัดชัยนาท เสืออ้วนเสือชื่อดังแถบบ้านห้วยกรดเป็นที่หมายหัวของทางการในยุคปี 2488 เคยสร้างวีรกรรมอุกอาจถึงขึ้นยกพวกบุกปล้นปือปลัดอำเภอสักบุรีมาแล้ว และรอดจากคมกระสุนของเจ้าหน้าที่ไปได้ทุกครั้งฟันแทเจไม่เข้าปืนยี่กระหน่ำไม่มีโดนตัวด้วยมีของดีค่าติดเอวตลอดเวลาทั้งตื่น และหลับคือตะกรุดโทน หลวงพ่อมวัดจันทนารามเมื่อขุนพันธ์ได้ถูกส่งมาเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทเพื่อปราบปรามชุมเสือเขตชัยนาทสุพรรณ จึงตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมาร่วมกับผู้ใหญ่ช่างร่วมกันล่าเสืออ้วนเมื่อปะทะกันทุกครั้งแม้เจ้าหน้าที่จะระดม ยี่เท่าไหร่ก็ไม่เคยถูกหรือระคายผิวเสืออ้วนผู้นี้เลยสักครั้งคาถาแคล้วคลาดมหาอุดหลวงพ่อโมวัดห้วยกรดณอุดโมอุดพุทโธนโมพุทธยะอิตาริอิกะอาอุอธิพิษสตังยะขยนะณอุดโมอัดพุทโธนโมพุทธยะพุทธังคงเนื้อธรรมังคงหนังสังคังคงกระดูกกรีเป็ชคงคง เป็นที่สงสัยยิ่งนักว่าเสืออ้วนมีของดีอะไรติดตัวครั้นสอบถาม จึงรู้ว่าเสืออ้วนมีตะกรุดติดกายอยู่ดอกเดียว เป็นของหลวงพ่อวัดห้วยกรด เจ้าหน้าที่เขาเรียกแบบนั้นท่าน จึงเดินทางไปกราบหลวงพ่อโมเพื่อขอคำแนะนำ จึงได้ทราบว่าต้องถอดตะกรุดเสียก่อน จึงจะจับเสืออ้วนได้ ขุนพันธ์จึงวางแผนปลดตะกรุดโทนเสืออ้วนเพื่อปราบให้ได้ด้วยระยะเวลาล่วงเลยมาเป็นเดือนแล้วสุดท้ายโอกาส จึงเป็นของทางการหรือไม่ก็เป็นด้วยชะตาถึงคาดของเสืออ้วนเองขณะทำการล้อมจับกุมนั้นสายคาดตะกรุดโทนที่ทำมาจากเชือกควันนั้นเปื่อยจนยุ่ยด้วยการใช้งานมา โดยไม่มีเวลาตรวจสอบหล่นจากเอวเสืออ้วนขณะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่กระสุนจึงทะลุร่างเสืออ้วนแบบนับไม่ถ้วนเมื่อสิ้นเสียงปืนเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบร่างเสืออ้วนที่สิ้นลมหายใจไปแล้วไม่มีตะกรุดติดกายแต่อย่างใด ซึ่งตะกรุดนั้นตกอยู่ห่างออกไปอีกหลายวาตะกรุดดอกนั้นเล่าสืบต่อกันมาบ้างว่าท่านขุนพระนอได้นำกลับไปด้วยบ้างก็บอกว่าผู้ใหญ่ช่างขอติดตัวกลับไปหลังจากเหตุการณ์ในปีนั้นคนต่างพื้นที่จังหวัดชัยนาทต่างก็รู้จักในชื่อหลวงพ่อโมวัดห้วยกรดวัดจันทนารามจังหวัดชัยนาท